ชายคนหนึ่งกำลังพยายามขโมยน้ำมันมูลค่าหลายพันล้าน แต่ความประมาทเขาทำดอกสว่านติดอยู่ในท่อส่งน้ำมันทำให้แรงดันน้ำมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เสี่ยงต่อการเกิดระเบิดได้ทุกเมื่อ ด้วยความตื่นตระหนก เขาคว้าประแจ พยายามดึงดอกสว่านออกมา แต่มันช้าเกินไป ไอระเหยจำนวนมหาศาลพุ่งทะลักออกมาตามดอกสว่าน และลุกไหม้ โชคดีที่ชายคนนั้นวิ่งได้เร็วจนหนีออกมาได้ทันเวลา หลังจากได้รับบทเรียน เขาจึงตัดสินใจจ้างจิมมี่ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเจาะระดับท็อปของวงการด้วยค่าจ้างมหาศาลถึง 200 ล้าน เมื่อเทียบกับมือใหม่คนก่อน จิมมี่มีความเป็นมืออาชีพมากกว่า เขาเริ่มต้นด้วยการตั้งเวลานับถอยหลัง 3 นาที จากนั้นจึงสอดดอกสว่านเข้าไปในท่ออย่างใจเย็น เมื่อเจาะไปได้ครึ่งทาง เขาก็ฉีดสารหล่อเย็นเพื่อลดอุณหภูมิของดอกสว่านอีกด้วย เมื่อมาถึงส่วนที่สำคัญที่สุด ก่อนที่สว่านจะทะลุท่อ จิมมี่หยุดทันที จากนั้นเขาก็เชื่อมต่อท่อขนส่งน้ำมันเข้ากับจุดเจาะอย่างใจเย็น ที่แท้เขาวางแผนจะใช้แรงดันน้ำมันเพื่อทะลุผ่านความหนาของท่อที่เขาเหลือทิ้งไว้เพียง 1 มิลลิเมตร วิธีนี้ทำให้เห็นว่าจิมมี่มีความเชี่ยวชาญขนาดไหน เมื่อเวลานับถอยหลังถึงศูนย์น้ำมันก็ไหลเข้าสู่ท่อขนส่งอย่างราบรื่น เจ้าหัวหน้าโจรรู้สึกพอใจอย่างยิ่ง จากนั้นเขาก็แนะนำให้จิมมี่รับงานใหญ่กว่าเดิม ลูกค้าในครั้งนี้เป็นถึงมหาเศรษฐีน้ำมันที่วางแผนขโมยน้ำมันมูลค่า100,000 ล้านดอลลาร์ และเสนอค่าจ้างให้จิมมี่ถึง 1,000 ล้านดอลลาร์ ทว่าจิมมี่กลับไม่เต็มใจรับงานนี้ เนื่องจากกังวลว่าแรงดันน้ำมันที่ลดลงอย่างมาก จะทำให้บริษัทน้ำมันตรวจจับได้โดยง่าย อีกทั้งการหาที่จัดเก็บน้ำมันจำนวนมหาศาลนั้นก็เป็นเรื่องยาก อย่างไรก็ตาม ลูกค้าได้วางแผนไว้ให้แล้ว เขาได้วางแผนจะเก็บน้ำมันไว้ในหอเก็บน้ำร้างบนเนินเขา และยังเพิ่มค่าจ้างให้อีก 500 ล้านทำให้จิมมี่ตอบตกลงอย่างไม่เต็มใจ เพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัย ลูกค้าจึงซื้อโรงแรมทั้งหลัง เนื่องจากท่อส่งน้ำมันที่อยู่ใกล้หอเก็บน้ำมันนั้น ผ่านใต้โรงแรมพอดี ด้วยความยากของภารกิจนี้ จิมมี่จึงต้องเรียกทีมปฏิบัติการเก่าของเขามาสมทบ ทีมงานได้ให้ผู้เชี่ยวชาญด้านท่อคำนวณจุดเจาะที่แน่นอน เป้าหมายคือพังผนัง และขุดอุโมงค์ 50 เมตรไปยังท่อส่งน้ำมัน แต่เพียงแค่ 10 เมตรแรก พวกเขาก็ติดชั้นหินแข็งที่พลั่วปกติไม่สามารถขุดได้ จิมมี่ไม่มีทางอื่นจึงตัดสินใจใช้สว่านกระแทก และแน่นอนว่ามันจะสร้างเสียงดังจนแขกโรงแรมต้องแตกตื่น ยิ่งไปกว่านั้น ตำรวจยังปรากฏตัวที่โรงแรมเพื่อลาดตระเวนในจังหวะนั้นอีกด้วย